ถ้า คนที่มาบอกชอบเธออะ เขา เป็นผู้หญิงเธอจะรู้สึกอะไรปะ
MoreThanIdol นะครับ First Audition นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ทาง ZENSE MORE แล้วก็ทาง Nest Media เนี่ยเราต้องการเรียกว่าอยากจะได้เพื่อนๆมาประสบความสำเร็จเหมือนกับเนี่ยน้องๆทางเกรซและ OA นะครับเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็เลยเป็นการเปิดประเดิมนะครับในการเรียกว่ามา Audition กันครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็อยากจะดูในแง่ของ ความสามารถในการแสดงนะครับแล้วก็ดูถึงเรียกว่า potential ในการที่จะพัฒนาต่อไปนะครับเหมือนกับน้องๆคู่นี้ครับตอนนี้ที่ช่วงนี้ที่เขากำลังทำงานกันอยู่ก็คือไปเรียกว่าเรียนการแสดงเพิ่มเติมนะครับไปฝึกความสามารถด้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเช่นกันเพราะว่าวันนี้ผมว่าการจะเป็นไอดอลได้มันคือต้องมีความสามารถที่หลากหลายนะครับวันนี้เราก็เลยเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับที่มีความสามารถก็มาแสดงความสามารถกันไม่ว่าจะมีความสามารถด้านไหนเรายินดีเพราะวันนี้ต้องบอกว่าทางเซนส์เราก็จะมีโปรเจกต์มากมายเลยนะครับที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์ต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาหลากหลายมากขึ้นครับ
ตัวน้องเกรซเองเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มา cast แล้วก็ร่วมเล่นกับน้องๆที่เขามาเป็นหาแล้วก็มาตามหาความฝันด้วย
เข้าใจความรู้สึกเพื่อนๆมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคยยืนอยู่จุดนั้นมาเมื่อปีที่แล้ว ก่อนที่จะได้รับเลือกมาเล่น MateTheSeries ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆ เพราะว่าถ้าได้โอกาสแล้วมัน change my life จริงๆค่ะ
พวกหนูทั้งคู่อยากมองหาคนที่จะมาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ารับไม้ต่อแล้วก็อาจจะได้ร่วมเล่นกับพวกหนูยังไงบ้างครับแบบว่าบุคลิกหรือเกณฑ์การอะไรอย่างเงี้ยตัดสินของพวกหนูในฐานะที่คิดว่าแบบต้องเหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองมั้งคะ ใช่ไหมคะการ character การเป็นตัวของตัวเองทัศนคติของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ครับ
วันนี้แบบทุกคนจะได้โชว์เต็มที่ว่าเราเป็นคนยังไงนะ เราทำอะไรได้บ้าง ถ้าวันนี้โชว์ได้เต็มที่เลยเนี่ย ก็ทำให้พี่เอหรือว่าทีมนะคะ ได้เห็นแบบศักยภาพจริงๆ